สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับจะมีโค้ดอย่างนี้นะครับทางหัวข้างหลังก็เป็นเลขนะครับเป็นเนื้อกะไหล่เงินนะครับลงยาแดง นะครับเนื้อกะไหล่เงินลงยาแดงนะครับมาพร้อมกล่องอย่างนี้เลย นะครับ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับก็เป็นนะครับ พระพุทธรูปนะครับศักดิ์สิทธิ์ที่ ประชาชนนะครับไทยทั้งประเทศนับถือนะครับ อันนี้เวลาเป็นจัดรวมกับด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณยิ่ง นะครับยิ่งทรงคุณค่าขึ้นไปใหญ่เพราะว่า นะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนั้นท่านก็โด่งดังเรื่องของท้าวเวสสุวรรณนะครับว่าศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับผม ก็มาเป็นรุ่นนี้นะครับผม เนี่ยเหรียญเป็นอย่างนี้นะครับผมสวยตอนนี้ ก็ยัง นะครับอยู่ในซองซีลยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม นะครับกดกระดิ่งนะครับ แล้วท่านก็จะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ นะครับจากร้านอวยพรพระเครื่อง ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับผม